มูกก่อน จมูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทูจ้าสวยสิอุ้ยเล็บแดงจังเลยจ้า พอเพียงมาตลาดกับคุณแม่ค่ะอยู่ที่ตลาดพระรูปคลองสองที่เก่าที่เดิม ตลาดพระรูปคลองสองจ้า เปล่ามาลิงกิงกองมาลองกองกิง ตลาดพระรูปคลองสองเด้อไปไหนก่อนลูก หายใจบ่ออก คำสั่งคุณย่าว่าสั่น พาลูกลงรถสั่น คอยมาซื้อกล่องพัสดุคอยได้แล้วกล่องพัสดุกล่องพัสดุแล้วก็ จะไปซื้อบักขามเปียกบักขามเปียกมาสั่น สวัสดีน้องปีเอ้ น้องปีใหม่มาคนแรกสวัสดี สวัสดีเด้อเออดีๆมาแล้วมาแล้วสวัสดี ขอน้ำหาบักขามเปียก คุณย่านกว่า หาซื้อบักขามเปียกให้คอยแนวสั่น อยากส่งมาดิว้ายคุณย่า ไปดีๆยี่สิบก่อนไหม ไปเซเว่นก่อนเหรอ ให้ไปดีๆยี่สิบไปซื้อของให้ย่านกก่อน ตลาดพี่น้องตลาด ไปดีๆยี่สิบก่อนนะ ไปดีๆยี่สิบร้านนี้ขายขนมเปี๊ยะน่ากินมาก น่ากินมาก ขนมเปี๊ยะไส้ทะลักน่ากินมาก โอ้ยอย่ามาได้ยินเสียงเพลงเด้อ ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้เลยสวัสดี แม่ผึ้งน้องพอเพียงสวัสดีน้องโนรีแม่ผึ้งมาตลาดเสื้อผ้าร้านนี้ถูกมากเลยพี่น้อง ตัวละห้าสิบบาท ตัวละห้าสิบบาทไหมรับหิ้วดีไหม ตัวละห้าสิบบาทเออกางเกงยีนตัวละสองร้อยอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ลูกข่อยสิไปซื้อของเหรียญก่อน มะขามเปียกอยู่นี่สิมีบ่ลูก มันสิเข่าร้าน จะไปไหนพอเพียงไปแล้ว อาไปเดิน เดิน ใส่กล่องไปให้แล้วเนาะ นี่ขามเปียกก็ต้องบรรจุกล่องอย่างดีแหละเนาะ แต่ว่ากล่องมีแล้วแหละที่บ้าน จะเอาอะไรโอ้ยมามองเย็นๆแล้วนะมันย่างตากแอร์กันพาลูกมาซื้อเครื่องเขียนก่อน จะเอาอะไรคะ เอาอะไร เอาสี โอ้ย เอาสีนี้ไหม เอาสีระบายนี่ไหมอันนี้ดีกว่าไม่เลอะ อันนั้นมันเลอะ เอาแบบไหน สวัสดีโนรี แม่ผึ้งอยู่ร้าน อยู่ร้านขาย ทุกอย่างยี่สิบ เอาอะไร จะเอาอะไรคะ ร้านเสื้อผ้าเมื่อกี้ตัวละห้าสิบบาทนะเป็นเสื้อผ้าเอาเลท มันคืออะไรล่ะมันมีมีดด้วยนะ มันน่ากลัวไม่เอาหรอกเอาไปทำไม ไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอาเอานี้ดีกว่าเนี่ยเอานี้ดีกว่าเนี่ย อันนี้ได้ไหมอันนี้มันมีมีดด้วยไม่เอา อันนี้ได้ไหมทาตา ไม่เอา โอ้ย ร่วงแล้วเก็บ มีคนหัวหมอใส่ข่อยพี่น้อง เข้ามาในไลน์ข่อยเบิ่งนึงวังเสาร์นี่อยากให้ข่อยอ่านชื่อบักซิบซาดนั่นแหละ เว้ยบักกอกสิทืนหัวมัน จะมันมึงหัวหมอเนาะ อยากให้ข่อยอ่านชื่อสิฟ้องข่อย อยากให้เขาเว้าชื่อมันเว้ยเห็นแต่ เอฟ ซี ไปคอมเมนต์ว่าอีหยังก่อน เอากระโปรงไปนุ่งอย่างสักอย่าง ข่อยก็อุ้ย <laughs> บักอันนี้ บัดไปบอก เอฟ ซี อย่าไปดูเขานะครับอย่าไปคอมเมนต์เขาสั่น เออปล่อยผ่านปล่อยผ่านเห็นแต่มึงอัน สิมาฟ้องสิมาหยังเฮ้ยมีทนงทนายมาพากินตับมึงเอ้ย ด่าบ่ออกสื่อมึงมาจับกูติ ไม่ได้ออกสื่อมึงเด้มึงอย่าฮ้อนโตเด้อ <laughs> ออกมาตลาดกันยังด่าคนอยู่ <laughs> ยี่แม่ค่ะ เอาเร็วๆเอาหยังเอาของเล่นไป โอ้ยของเล่นน่ารัก เอาไหมเอาไหมนี่นี่นี่มีเตาแก๊สด้วย เอาไหม ว้ายก่อยลืมเขา เอาไหมลูกเอาไหม นี่ ปิดเพลงให้หนูแป๊บนึงได้บ่ หนูย่านเข้า YouTube หนูตายตาย ปิดแล้วเบาเสียงก็ได้เบาเสียงเอาเบาเบาโอ้ยตายลืมข้าวว่ามีเสียงเพลง ลืมข้าวเพลงฝรั่งอย่างดี ได้บ่เนาะ เพราะเป็นอย่างเดี๋ยวไปตัดคลิปออกเอา เดี๋ยวไปตัดช่วงมันมีเพลงมา เอาอะไรเร็วๆ อันมีมีดนี่นี่นี่อันนี้น่ารักนี่ อันนี้น่ารักเอาไหม เอาไหม นี่ มีทัพพีมีกระทะเอาไหม ไม่เอาเนี่ยมีเตาแก๊สด้วยนี่ นี่อันนี้มีเตาแก๊สน้อยเอาไหม ไม่เอาเอาอะไรเร็วๆเร็วๆจะรีบไปซื้อมะขามเปียกให้ยายนก หัวหมอคักไงซี่เพิ่นกะ นี่อันเขาแคปมาให้ส่งข่อยเบิ่งอัน อีดอกไม้นั่นว่าอหย่างก่อนอีพึ่งเพื่อนรักมึงขายของดีไหมมึงทำให้แบรนด์เขาเสียโอ้กูขายกูขายจนบ่มีสิทธิ์ส่งลูกค้าขายดีหลาย อืมมึงขายของดีไหมเอาไปยังลูกเร็วๆ โอ้ยแม่ไปแล้วนะแม่จะรีบไปซื้อมะขามเปียกให้ยายนก อันลูกโป่งก็เอาแบบธรรมดา เออเอาแบบนี้สีแดงเนี่ย อ่ะไป ไปลูกไป พออันนี้ไม่เอาอันนี้เอาไปหลายอันมันพัง อืม มาด่าเฮาหามันนี่ เออ มันยาว่าอันไปซื้อมะขามเปียกอย่าลืมเฮ็ดคอนเทนต์เด้อพะนะ ไปไปเร็วๆเร็วๆ ถ้าออกไปเอาอันเดียวมันบ่ เอาอันเดียวได้บ่ อุ้ยอยากได้ศาสตร์ ซื้อเลขได้กระดาษซื้อศาสตร์ได้ปูนางว่าสั่น เออ เออเอาทั้งเลขทั้งกระดาษเลยบอกโอ้ยศาสตร์อยู่เฮือนมันบ่มีแหม อยากได้อยู่ได้ศาสตร์ อย่าเอาอย่าเอาไว้ไว้ ยูทูบเบอร์ใหญ่ยังวะ ขายดี
เอาอะไรเอาอะไรมายายใส่ถุงให้
โอ้ยอันเดียวนึงไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เสียงสูงนักโลกร้อน แล้วสิซื้อหยัง บ่เอาดอกลูก บ่เอาดอกป้าป้าเร็วๆแม่เฝ้า แม่เฝ้าเร็วๆพอแล้วลูกโป่งอันเดียวพอ บ่เอามันเกะกาบ้านอันใหญ่ก็มี เนาะพี่น้อง สิมาฟ้องข่อยหยัง บ่ว่าพวกข่อยเออ สิจ่ายเขาซุ่มหานี่เดี๋ยวกูด่าออกไลฟ์สดเดี๋ยวมึง <laughs> ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินว่าข่อยว่าเขาจมหยังนี่แม่เพิ่งเจ้าจมหยังมาตลาดเจ้าก็จม เออน้ำก็ไปซื้อน้ำน้ำอะไรน้ำโกโก้ไหม น้ำนั้นเอาเขาไม่ให้หยอดไม่มีเกินไม่มีที่หยอด โอ้ยลูกแม่จะรีบไปซื้อของหนูอย่าวุ่นวายไม่เอานะอืม ไปกินน้ำน้ำส้มไหมเอาน้ำส้ม อะโวคาโดเอาไหม ไปกินขนมเดี๋ยวค่อยไปกิน เดี๋ยวค่อยไปกิน